รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะคะ เป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านะ ทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้นานากับเชฟประจวบนะคะ เชฟประจวบนี้รังสรรค์กูรูด้านการทำอาหารของเราจะมีเคล็ดลับการทำสเต็กมาฝาก วันนี้เชฟบอกว่าเชฟมีสเต็กไก่ แต่สเต็กไก่ของเชฟเนี่ยเป็นสเต็กอกไก่กับมัสมั่นมันเทศ อยากรู้ว่าจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อยู่ในรายการเรียบร้อยแล้ว ส่วนอาจารย์ยิ่งศักดิ์วันนี้มีอาหารอร่อยๆจากเมืองสุราษฎร์ธานีมาฝากค่ะ
ช่วงอัมพวา จุดประกายเมนูสร้างสรรค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงอัมพวาจุดประกายเมนูสร้างสรรค์นะครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่ที่ร้านตาปีซีฟู้ดครับร้านอาหารริมแม่น้ำตาปีหนึ่งในร้านอาหารแนะนำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับบรรยากาศดีมากสดชิลเมนูอาหารทะเลก็สดสดใส่ใจในคุณภาพความสะอาดแล้วก็รับประกันความอร่อยครับคุณผู้ชมไปเข้าไปดูกันครับ ต้องถามป้าแดงนะว่าทำยังไงอะตาปีซีฟู้ดถึงได้ขึ้นชื่อเป็นร้านอาหารแนะนำของจังหวัดใครไปใครมาสุราษฎร์ต้องมาตาปีซีฟู้ด
ก็ต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วก็วัตถุดิบนี่เราต้องเลือกที่ดีที่สุดตามที่ความสามารถของเราจะหามาได้
ค่ะ แล้วคนเข้ามาที่เนี่ยเขากินอะไรกันเยอะที่สุดอะสั่งกันแบบทุกโต๊ะ
ส่วนมากจะถ้าเป็นกุ้งก็เป็นกุ้งผัดซอส กุ้งเผา
กุ้งผัดซอสกุ้งเผา
แกงส้มปูไข่
แกงส้มปูไข่ป้าแดงวันนี้ขอป้าแดงเลือกสักหนึ่งเมนูมาให้อาจารย์ชิมป้าแดงจะเลือกอะไรจ๊ะ
แกงคั่วกรรเชียงปู
แกงคั่วกันเชียงปูอันนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ป้าแดงช่วยเล่าเคล็ดลับการสร้างสรรค์เมนูนี้ให้พวกเราฟังหน่อยนะ
ขั้นตอนแรกใส่กะทิอัมพวา กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเคล็ดลับเมนูเด็ดขาวข้นหอมมันได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสดใช้สะดวกไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกเอง ตามด้วยกะปิน้ำตาลทราย เสร็จก็ตั้งไฟให้มันเดือด ใส่กระเชียงปู ใบยี่หร่า พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วกรรเชียงปู
ต้องขออนุญาตชิมนะครับโอ้ยน่ากินมากเลย
เชิญค่ะ
โอ้ยหอมนะ รับประทานเข้าไปคำแรกนะคุณผู้ชม จะได้กลิ่นหอมของพริกแกงและเนื้อปูก็หวานหวานคุณผู้ชมมันเด้งในปากเลยนะ ทั้งหอมทั้งเข้มข้น เพราะใช้อัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เอง ที่เป็นผู้ช่วยจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ นี่ขนาดคนใต้ยังมั่นใจใช้อัมพวา คุณต้องลองแล้วล่ะ ลองสิครับอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือก ไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวาน ก็จุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยหลากหลายเมนูได้อย่างไม่รู้จบครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าแดงมากนะครับ ที่ใจดีมาช่วยจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ให้กับเราในวันนี้นะครับ อาหารรสชาติถูกปากแล้วก็สะอาดปลอดภัยแบบนี้รับไปเลยครับ ป้ายร้านเด็ดอัมพวาการันตีนะครับ และเรายังมี gift set จากอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์มอบให้กับป้าแดงด้วยนะครับ ป้าแดงรับค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะไปจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด
ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ในกิจกรรมนี้รับผู้ประกอบการเพียงรอบละ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น โดยมีคุณมารีนาจงเลิศเจษฎาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้ค่ะ
เราเอาหนำเลียบไปขยำไปคนในน้ำเปล่า จากนั้นเนี่ยคุณตั้งทิ้งไว้เลยข้ามคืน วันรุ่งขึ้นคุณเอาเจ้าหนำเลียบเนี้ยมากรอง แนะนำให้คุณกรองผ่านผ้าขาวบางแล้วบีบให้แห้ง คุณจะได้เจ้าก้อนหนำเลียบแห้งๆที่เค็มน้อยลง
ซึ่งบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นไปอย่างสนุกสนาน และที่สำคัญ สูตรนี้เรียนแล้วนำกลับไปใช้ในกิจการได้จริง ดีต่อสุขภาพของผู้รับประทานแน่นอนค่ะ ซึ่งในวันนี้เรามายกระดับปรับเมนูผัดหนำเลียบหมูสับที่แต่เดิมมีปริมาณโซเดียมสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดสอง มิลลิกรัม แต่ด้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบฉบับลดเค็ม จะสามารถลดปริมาณโซเดียมลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คนที่ชอบรับประทานผัดหนำเลียบหมูสับรับประทานได้อย่างสบายใจ เพราะอร่อยและดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ
เทคนิคที่ที่ทางโอเลียมให้ก็คือแช่หนำเลียบค้างไว้หนึ่งคืนก่อน และที่สำคัญถ้าสมมติว่าเราอยากจะลดปริมาณน้ำมันแล้วก็ผัดด้วยน้ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ นาวาอากาศเอกหญิง แพทย์หญิงวรวรรณ ลิมชัยปะมนตรี เลขาธิการเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วม โครงการลดเค็มยกระดับเพื่อสุขภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
คุณผู้ชมคะ Cooking Guru สัปดาห์นี้นะคะ นานากับเชฟประจวบมีเมนูแสนอร่อยมาฝากค่ะ เป็นเมนูสเต็กมัสมั่นไก่กับมันเทศ เชฟขาสเต็กมัสมั่นไก่กับมันเทศเนี่ยเป็นสเต็กอกไก่แล้วก็มีซอสมัสมั่นแต่มัสมั่นปกติใช้มันฝรั่งเชฟใช้มันเทศใช่ไหม
อ่า ฮะ ครับ ครับอันนี้ก็คือเราจะทำเหมือนกับทั่วๆไปเนี่ยถ้าแกงเนี่ยน้ำก็จะค่อนข้างจะฉ่ำจะเยอะแต่นี่เราทำลักษณะเขาสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยลักษณะที่เราจะใช้อกไก่ทอดแล้วก็ทำน้ำซอสแกงเนี่ยนะทุกอย่างไม่ไม่เพี้ยนเป็นอาหารไทยของเราแต่เราจะนำเสนอแบบของตะวันตก
ค่ะ โอ้โห
ครับ
มาค่ะ ขั้นตอนการทำสเต็กนะคะ เดี๋ยวเชฟจะปรุงรสสเต็กก่อนใช่ไหม
ทอดทอดไก่
วันนี้เลือกเป็นอกไก่
ครับ
อกไก่ของเชฟจะแล่เป็นชิ้นแบบนี้ จากนั้นโรยเกลือนะคะ เป็นเกลือป่นเสริมไอโอดีนกับพริกไทยป่นนะคะ สองด้านเลยเพื่อจะให้มีกลิ่นหอมๆ แล้วก็มีรสชาติด้วย จากนั้นเนี่ยนะเพื่อให้ตัว ผิวหน้าของไก่เรา
อ่าฮะให้มันมีสีเหลืองด้วยสวยๆแล้วก็หน้าลื่นๆด้วยนะ
สีสวย อ่ะใช้แป้งค่ะ วันนี้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบนะคะ แป้งอเนกประสงค์ในตำนานที่ทำขนมและทำอาหารได้สารพัดเลย วันนี้เมนูของเราใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ คุณผู้ชม น้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ สกัดจากรำข้าวและจมูกข้าวปลอดภัยในการประกอบอาหารค่ะ จะจี่ก็ได้ จะทำเครื่องแกงก็ได้ นี่นะ ตรงนี้เนี่ยจะมีมันเทศ หอมแดง แล้วก็อกไก่ที่เราปรุงรสแล้วนะคะ
ครับ ในเวลาเดียวกันเราก็จะใส่หอมแดง ที่เราปอกทั้งลูกนะฮะแล้วเราก็ไป ลวกน้ำพอให้เขาตึงๆแล้วเราก็ทอดไปพร้อมกับไก่
คือหน้าตาดูเหมือนอาหารฝรั่งเลยตอนนี้
ครับ
แต่ถ้าไม่อ่านเมนูเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆนะว่าวันนี้เชฟทำอาหารไทย
มันนี่เราก็ใส่ลงไปด้วยทอด
มันเทศนะคะ
ไก่เราทอดแค่ให้ผิวตึงๆนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปคลุกในน้ำแกงของมัสมั่นอีกครั้งหนึ่ง ไก่เราก็จะสุก ส่วนมันอันนี้เดี๋ยวเราจะทอดให้มีสีอีกเล็กน้อย
ได้ไก่ได้มันเทศได้หอมแดงแบบนี้ละ
ครับ
เดี๋ยวเรามาทำตัวมัสมั่นกันดีกว่ามัสมั่นวันนี้จะคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยใช่ไหมคะ
มัสมั่น ครับ
น้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำพริกแกงมัสมั่นตราโลโบนะคะมีความร้อนแรงของกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพรนี่หอมมากไม่ต้องโขลกเครื่องแกงเองอีกต่อไปแล้วคุณสีสวยได้มาตรฐานกลิ่นหอมมากๆเลยนี่ หลังจากผัดเครื่องแกงของเราจนเครื่องแกงของเรากระจายตัวแล้วค่อยๆใส่นี่เลยค่ะอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์รอบหนึ่งก่อนไหมเชฟ
เดี๋ยวแป๊บเดียวให้พริกแกงขึ้นฟูก่อน
โอเคได้
เอาละขอกะทิ
โอเคนะ
ครับ
อัมพวานะคะ หลังจากตัวมัสมั่นของเรานะคะร้อนใส่ไก่ของเราตามลงไป
ส่วนมันกับไอ้หอมแดงเราก็จะใส่ไปพร้อมๆกันเลย
ใส่หมดเลยนะ
ครับเพื่อต้มเคี่ยวให้เข้าเนื้อเหมือนกัน
ได้ค่ะ เพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดสูตรดั้งเดิมนะคะ มิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวค่ะ มัสมั่นเนี่ยจะต้องมีรสอมเปรี้ยวนิดนึงเนาะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเคี่ยวต่อจนกระทั่งตัวมัสมั่นของเรานุ่มนะคะแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ครับ
ตักมันเทศตักหอมแดงแล้วก็ไก่ของเรานะคะลงภาชนะเสิร์ฟเลย หน้าตาดูเป็นแบบ อาหารฝรั่งหรูๆอ่ะ
สากลสากลสากล
ที่ไปทานจานใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะแล้วก็แบ่งกันทานอ่ะ แต่ดมกลิ่นแล้วอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยมัสมั่นนี่นะ สุดยอดเลยเชฟ เป็นมัสมั่นที่ อืมสู่ครัวโลกจริงเชฟค่ะ
สู่สากลได้
โอ้โห แต่งหน้านะคะเชฟเนี่ยจะมีหน้ากะทิข้นๆราดหน้ามัสมั่นของเราด้วย สุดยอดเลยเชฟ หอมแดงเจียว ถั่วลิสงคั่วหอมๆ
นี่เข้าองค์ประกอบของมัสมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห ท้องร้องแบบ ในเวลาบ่ายสามอ่ะ ตายละ น่ากินเหลือเกิน สเต็กมัสมั่นไก่กับมันเทศหน้าตาน่ารับประทานมากๆ อยากให้คุณผู้ชมลองเอาสูตรของเชฟประจวบไปลองทำดูนะคะ การันตีความอร่อยด้วยกลิ่นตรงนี้ที่หอมเหลือเกินล่ะ ช่วงต่อไปนะคะคุณผู้ชม รายการของเรามีบรรยากาศเวิร์กช็อปสนุกๆ เรียนจริงรู้จริงสร้างอาชีพกันได้จริงมาฝากค่ะ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆ กับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ ในซีรีส์เค้กวุ้นสุดเก๋ แสนอร่อยกับเมนูเค้กวุ้นแคนตาลูป สีเขียวสดใส ตัดกับเนื้อแคนตาลูปส้มสะดุดตา สวยแปลกตา เพียงแค่มีวุ้นนางเงือกก็เนรมิตเมนูเค้กวุ้นแคนตาลูปแบบนี้ได้แล้วค่ะ เริ่มจากทำมูสนมสดก่อนค่ะ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนน้ำตาลทราย เติมนมสดรสจืดคนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดปิดไฟ จากนั้นเทไข่ขาวตามด้วย cream of tartar ตีด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบ วินาที เติมน้ำตาลทราย ตีต่อประมาณ หนึ่งนาที สามสิบ วินาที ค่อยๆ ใส่ส่วนผสมวุ้นนมสดลงไป ตีต่อให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้พายางคนให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมมูสนมสดลงในถ้วยที่มีเนื้อเค้กสปันเป็นฐาน เกลี่ยหน้าให้เรียบ เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปมาทำวุ้นแคนตาลูปกันต่อค่ะ เริ่มจากใช้ผงวุ้นตรานางเงือก ผสมกับน้ำตาลทราย เติมน้ำและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ปิดไฟ จากนั้นเติมน้ำแคนตาลูปเข้มข้น คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี เสร็จแล้วหยอดลงบนถ้วยมูสนมสดประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วย ตกแต่งด้วยแคนตาลูปและช่อสะระแหน่ให้สวยงาม พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูเค้กวุ้นแคนตาลูป สูตรดีๆแบบนี้ถ้าใครไม่ได้มาเรียนไม่ต้องเสียใจ สามารถเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยค่ะ เพราะผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทยเรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเมนูเจมาฝากอีกหนึ่งเมนู นั่นก็คือผัดหมี่กระเฉดกับหมูสับจำแลง เมนูอาหารจานเดียวที่ทำได้ง่ายๆ ทำทานเองก็ได้ ทำขายก็ดี ซึ่งเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีผู้ประกอบการหลากหลายร้าน ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก
หนึ่งในเมนูที่น่าสนใจของวันนี้นะครับก็คือเส้นหมี่ผัดกระเฉด ใครทานผักกระเฉดจะรู้ดีว่าผัดนานปุ๊บเนี่ยเหนียวเคี้ยวไม่ไหวติดฟันแน่นอน เคล็ดลับในการผัดคือต้องรวดเร็วมากๆ ให้ผักเขายังมีความกรอบอยู่ รสชาติก็ยังเข้มข้นอยู่ วันนี้แหละครับ ถ้าเราใช้ตัวน้ำเชื่อมของมิตรผล เอามาผสมเป็นซอส นอกเหนือจากรสชาติที่จะกลมกล่อมแล้ว การทำผัดง่ายมาก ใช้เวลาแป๊บเดียว
เพราะทุกท่านจะได้รับความรู้กันแบบจัดเต็ม และได้ลงมือปฏิบัติจริง พร้อมได้เรียนรู้วิธีการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพ และที่สำคัญผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ส่วนใครไม่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจ เพราะวันนี้เรามีสูตรการทำผัดหมี่กระเฉดกับหมูสับจำแลงมาให้ชมกันด้วยค่ะ วิธีทำง่ายมากๆค่ะ เริ่มจากการเตรียมน้ำซอสก่อนเลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงในภาชนะ ตามด้วยซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น เพิ่มความหวานกลมกล่อมด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิม ตรามิตรผลและน้ำ คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นมาสู่ขั้นตอนการผัดค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ ตั้งไฟพอร้อน ใส่พริกขี้หนูสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่หมูสับจำแลงตรามิตรอวตารผัดจนสุก ใส่เส้นหมี่ลงผัด ปรุงรสด้วยน้ำซอสที่ผสมไว้ ผัดจนส่วนผสมสุก ใส่พริกขี้หนูสวนและผักกระเฉด ใช้ไฟแรงๆ ผัดจนส่วนผสมสุกทั่วดี ตักใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง บีบมะนาวเพื่อเพิ่มรสชาติ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ผัดหมี่กระเฉดกับหมูสับจำแลง และสิ่งสำคัญที่ทำให้เมนูนี้มีความชุ่มฉ่ำไม่แห้ง และมีสีสันสวยน่ารับประทาน มีรสชาติกลมกล่อมกำลังดี ไม่หวานแหลมจนเกินไป เพราะวันนี้เราเลือกใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิม ตรามิตรผลในการปรุงรสนั่นเองค่ะ จากสูตรนี้ต่อหนึ่งเสิร์ฟมีราคาต้นทุนอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสองห้า บาท หรือร้านอาหารร้านใดอยากมีเมนูเจดีๆแบบนี้ไว้รองรับลูกค้า สามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สิตานะคะ เปิดร้านวีแกนหัวหินอยู่ที่หน้าโครงการช่างหัวมันค่ะ สนใจค่ะที่จะมาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำอาหารมังสวิรัติหลังจากเรียนวันนี้นะคะ แล้วก็ได้ทดลองทำอาหารได้ประสบการณ์ในการทำอาหารวันนี้ได้ถึงห้าเมนู ตัวเองทำเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดในปกติเราทานพี่ตาก็ทานมีผัดกระเฉดอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ได้ลองมาทำแล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เป็นหมูสับมิสอวตารค่ะ เข้มข้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา สีสัน รสชาติ หมูสับดีๆนี่เองค่ะ จากที่เราจะใช้น้ำตาลทรายการทำครั้งนี้ค่ะ ใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมของมิตรผล ซึ่งมันเยี่ยมมากค่ะ มันเข้าเสริมรสชาติได้ดีมากๆ หลังจากประกอบอาหารเสร็จแล้วอะค่ะ รูปร่างหน้าตา รสชาติแล้วก็สีสันของเส้นหมี่อะค่ะ มันชุ่มฉ่ำกินแล้วก็แบบอูมามิมากๆค่ะ เมนูนี้นะคะ หลังจากทำจำหน่ายที่ร้านลูกค้าติดใจแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มยอดขายจากน้ำเชื่อมเข้มข้นตามมิตรผลตัวนี้ได้อีกค่ะ
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพสำหรับครั้งต่อไปพลาดไม่ได้กับเมนูทำเงิน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายทำง่ายขายคล่องกำไรยั่งยืน ใครสนใจอย่ารอช้า รีบสมัครกันเข้ามาแบบด่วนๆ รับจำนวนจำกัด สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงเบเกอรี่เนี่ยเป็นที่นิยมไปทั่วโลกจริงๆค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ขนมเบเกอรี่เนี่ยมีพัฒนาการรูปแบบมาอย่างต่อเนื่องเลยล่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ มีทางเลือกในการรับประทานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในฐานะคนที่ชื่นชอบการทำขนม หรือคนที่อยากทำขนมขายและเป็นเจ้าของธุรกิจเบเกอรี่แต่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะต้องทำยังไง
เป็นที่มาของหลักสูตรนี้แหละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือหลักสูตร Startup Bakery นั่นเองนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้สำหรับผู้ประกอบการนะครับหรือผู้ที่สนใจอยากจะทำเบเกอรี่เป็นนะครับย้ำนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ไม่มีพื้นฐานก็มาเรียนได้เลยนะครับถามว่าใน Startup Bakery เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคุณมาเรียนแล้วจะได้เรียนอะไรบ้างนะครับจัดเต็มถึงสามสิบเมนูเลยนะครับในราคาพิเศษพิเศษจริงๆนะครับเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเรียนห้าวันนะครับในห้าวันนี้นะครับจะมีครบทุกอย่างเลยครับคุณผู้ชมทั้งเค้กคุกกี้ขนมปังขนมนึ่งนะครับมาครบทุกอย่างเลยนะฮะและนอกเหนือจากนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะได้เรียนตั้งแต่พื้นฐานต่างๆเลยนะฮะวันนี้มีอุปกรณ์เยอะแยะเลยวัตถุดิบส่วนผสมทุกๆอย่างทางอาจารย์ของเราแนะนำสอนจนเป็นทุกอย่างเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ สามสิบ สูตรเนี่ยก็เยอะมากๆแล้ว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องแค่สูตรอย่างเดียว ปัจจุบันเนี่ยนะคะ สูตรเมนูเบเกอรี่ต่างๆ สามารถหาดูได้ทางช่องทางออนไลน์เยอะแยะเลย แต่วิธีการทำให้ขนมชนิดนั้นๆออกมาสวย เทคนิคการทำต่างๆอะเรามั่นใจเลยล่ะว่าในอินเทอร์เน็ตอะไม่ได้สอนคุณแบบจับมือทำแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นที่มาของหลักสูตรสตาร์ทอัพที่พวกเราคุยกันว่าเอ้ยเปิดเถอะ อย่างน้อยเนี่ยนะ นักเรียนได้เรียนตั้งแต่ชั่งตวงวัด นักเรียนได้เห็นแป้งแต่ละตัว นักเรียนได้รู้ว่าไข่แต่ละเบอร์มีผลกับการทำคุกกี้หรือเค้กแบบไหน นักเรียนรู้ว่านมแต่ละชนิดแตกต่างกันยังไง เรียกได้ว่านอกเหนือจากรู้วัตถุดิบแล้วยังสามารถลงมือทำโดยมีคุณครูยืนอยู่ข้างๆ ถามได้ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งคุณเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณกลับบ้านไปไปทำขนมมีปัญหา คุณยังสามารถทักไลน์มาคุยกับคุณครูของเราต่อได้ด้วยค่ะ เรียนนอกจากเรียนรู้วัตถุดิบแล้วทำขนมเป็นแล้ว ยังสอนคุณเรื่องการขายด้วยว่าขนมหนึ่งชนิดเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ควรขายที่ราคากี่บาท เรียกได้ว่าละเอียดมากๆเลยล่ะค่ะ และแน่นอนโปรโมชั่นของเดือนนี้เนี่ยนะคะ จากราคาเต็มหลักสูตรนี้ หนึ่งหมื่น บาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น
คุณผู้ชมดูอยู่นะครับ สนใจอยากจะมาสมัครเรียนนะครับ มาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ นะครับ หรือว่าเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปด นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ทุกช่องทางออนไลน์ตรงแอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับ
เชื่อว่าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้เคล็ดลับการทำอาหารอร่อยๆไปทดลองทำแล้วล่ะ ไม่ว่าจะทำกินเองหรือประกอบอาชีพนะ ก็มั่นใจเลยล่ะว่าสูตรวันนี้อร่อยแน่นอนค่ะ Cooking Guru หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชม กลับมาพบกับพวกเรานะคะ เชฟประจวบ นานาและเท็ดดี้ทุกวันอังคารค่ะ เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านะ ทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เชฟจะมาชวนคุณผู้ชมทำปีกไก่ค่ะ
เราก็ใช้เวลาหมักประมาณสัก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาคลุกกับแป้งทอด
หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เชฟจะเอาปีกไก่ที่เราทอดแล้วอะค่ะ เอาลงไปตุ๋นในนี้ ปีกไก่ตุ๋นซอสหมูแดงของเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองเอาสูตรของเชฟไปทำกันดูนะ